เอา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 
เอาเอาพี่พูดเอาทาง
เอาเอา
ผู้ฟังเอ๋ย
นั้นนี่
เดี๋ยว ได้ยินเสียงหมอลำทั้งปี
บ่เออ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 
อันนั้นอันไม่ใหญ่นี่ก็เล่าก็ล่ำบ่
เอากูได้ยินอยู่เดียวว่ากัน
บ่
กูได้ยินด้วยกูได้ยินอยู่
เอาตายแต่นี่ตั้งแต่หมอลำไปอยู่นี่
เอาเอาเอา เอาดูยาย
หยัง
ล่ำตัวเนาะเคยได้ยินเจ้าล่ำอยู่หั่น
คือจะได้ยินเสียงบอกกันก่อนลำกัน
ห่วย
คือจังเสียงบอกก่อนล่ำแสดงว่าเป็นแฟนคลับหมอลำนี่นี่
เป็นอยู่
เออนั่นเป็นอยู่
แม่ล่ำกาฬสินธุ์อยู่บ่
กาฬสินธุ์ค่ะ
นั่น
นั่นเว้ย
ตายหมอลำเลี้ยงคิ้วกันอยู่บ้าน
เจ้าเจ้ามาพ่อหมอลำกันกันตัวนี้
ขุม ปานเอื้องตกบวกบัดเนี่ยปานเอาเอื้องบัดเนี่ย
โอ้ยตายบ่บัดนี้อันผู้มาหาหมู่กับลำเป็น เริ่มก่อนลำก็บอกกันได้เฮ้ยโอ้ยมันดีคักแท้
โพดแล้ว
ปาโตเสียงแค้นแม่ยับเข้ามาบัดยับเข้ามาพี่หมอแค้น
ยับเข้ามายับเข้ามา
หมอแค้นยับเข้ามาหาหมอลำก็ดู
แม่นอยู่ โอ้ยละนอ
นั่น
ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความความผู้พานบ้านน้องอยู่ ไผอยากฟังลำมากันสุเปอร์เคยคองโล ฝ่ายคะแนน เคยคองโล ฝ่ายคะแนน โอ้ย ละนา ละนา
โอ้ยหามวน เอ้า
ยับไปยับไปเนี่ย
มันเป็นก่อนล่ำคุ้นคุ้นว่าก่อนนี่วะ
คุณคุณคุณเอียง
ของคณะ
คุณหนู
ซุปเปอร์มหากาฬแม่
จ้าจ้า บัดคืนซื้อๆดอก
อ๋อบัดขึ้น
สิว่าล้ำก่อนนั่น
อืม
สิล้ำก่อนใหม่
เอาว่าก่อนไหนก็ว่าบ่ดูแม่คือไปแต่ฟังอยู่
ก่อนไม่
บ่ อันนี้ละศรัทธา เพิ่นยังว่ามรดกกาฬสินธุ์ ก็คือหมอลำเลืองเสียงโป่งลางแค่ลายลอง ลำจังหวะทำนองสำนวนกาเต้นก่อนแค่ลายซอยเป่าประสาน สมาคมหมอลำกาฬสินธุ์ ขอเชิญชวนทุกท่านหมอลำเก่าที่เศร้าโดน มีหลายคนแต่ยังมีชีวิตได้มีเสียงลำลอง ปทุมทิพย์สีทอง นางเอกดังแต่ปางกี้คนเสียงดีในดอกทิล ลำสังวาสกาลสินธุ์เสียงแค้นลมพัดเผาเสียงลาวหาว สัมธนู พิษสมัยเพชรลมช้อยแม่นไผไผกะหูมาร่วมอยู่ในสังกัด จะไม่พอเรือรุ่งนภาเรื่องผลงานได้เห็นชัด มาห่วมทีมรวม ค่าย สุดถนอมจอมใจ หมอลำไว้เจ็ดสิบห้าเป็นดาราอันดับหนึ่งไปลำใส่คนซากันแตกตึงตึง ดันลำเลืองต่อก่อน สาวดวงตาฟ้าประทานนางดวงเดือนจะลับแสง หมอลำกะเต้นก่อนผลงานเด่นเห็นประจักษ์มาร่วมทีมอนุรักษ์มาซอยงานอย่างเต็ม ที่ ครูน้อยแฟมิลี่ประสานงานบ่ได้จม ท่านด็อกเตอร์วีระพงษ์วงศ์ศิลป์ เป็นนายกสมาคมผ้าสืบสานต่อเนื่อง ดันลำเลือง ต่อก่อน สมาคมหมอลำกาฬสินธุ์ ได้ยินดีรับตอนหมอลำเก่ามารวมกัน ผ้าสืบสานจันรงมาส่งเสริมเติม ไว้ คนหัวใสสมองอ่อนเขียนก่อนลำมันลำคา จานดอกอ้อช่อมาลา ถูกบ่โดน จนบ่ยาน โอ้ยท่านคู่น้อย เพื่อละสังขยาน เดินวันแรม โอ้ย ละนา ละนา วันบ่
ปาดนอนซุ่มนอนซุ่มล่ำคักอีหลีเนาะ
ปาดหมอลำ
โอ้พอได้พอได้ นี่
หมอลำรุ่นใหม่รุ่นรุ่นใหญ่รุ่นแม่คู่
นอนไปนอนนอน
เออเพิ่นว่า หมอลำรุ่นแม่คู่นี่เพิ่นว่าไอ้สร้างเผือกเกิดอยู่กลางภู
อืม
ไอ้คนดูก็อยู่กลางไห้แม่นบ่
อืม
แม่นตัวเนาะ
เนียนเนียนเนียน
อัน คันคนขี้ข้านนอนเว้น
อืม <laughs> นี่นี่คือเอานั่งนี่นอนเว้นนี่นี่นี่
อันอันคน